สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พุทธอิสระซึ่งเป็นฉายาสมัยที่บวชนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้บวชชื่อจริงก็คือสิบตรีสุวิทย์ทองประเสริฐ ได้ออกมาตั้งคำถามแล้วก็มาเฉลยคำตอบ ว่าอะไรที่น่าผวามากกว่าการแลนด์สไลด์ของเพื่อไทย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของการถามตอบ กับคำถามแล้วก็คำตอบ ซึ่งไทยโพสต์ได้พาดหัวว่าอย่างนี้นะครับว่า พุทธอิสระเฉลย ผวาอะไรมากกว่าแลนด์สไลด์ เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับพุทธอิสระซึ่ง เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ถามมาต่อไป ตอนที่สอง ถามว่าอย่างนี้ครับ เห็นคุณมึงเนี่ย ตั้งคำถามเอากับคนไทย ว่าลืมอะไรไปหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ไปจับแพะชนแกะเอาเหตุการณ์จริงบ้างไม่จริงบ้างมาเขียนมาโพสต์คุณมึงเนี่ยมีเจตนาอะไร หรือเห็นว่าคุณอุ๊งอิ๊งประกาศแลนด์สไลด์เลยกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้เลยต้องออกมาโพสต์สกัดขัดขวางเขา พุทธอิสระตอบอย่างนี้ตอบว่าเอาจริงๆนะ จริงๆนะ ฉันไม่ได้เกรงกลัวอำนาจอิทธิพลใดๆของพวกคุณหรอก แต่ฉันแค่ไม่อยากจะออกไปขับไล่ทรราชคนโกงบ้านกินเมืองเหมือนกับที่เราแล้วมาอีกต่างหากเล่า แต่หากมันจำเป็นก็คงเลี่ยงไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของลูกไทยที่ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยเพราะฉันเห็นคนไทยเนี่ยคงจะหลงลืมอะไรไป จนอาจจะสร้างความเสียหายแก่บ้านแก่เมือง ตัวอย่างก็มีให้เห็นในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ผ่านมา เลือกเข้ามา แล้วก็ต้องมานั่งบ่นมานั่งว่าว่าไร้ผลงาน อีกทั้งฉันยังเชื่อในหลักคิดที่ว่าคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ทุจริตขี้โกง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนใกล้ชิดจะไม่ทำตาม ดังคำที่เขาว่าลูกปูย่อมเดินตามแม่ปูล้อเวียนย่อมหมุนตามรอยเท้าโค หากเป็นเช่นนั้นเนี่ย บ้านเมืองก็จะต้องเสียหายอย่างในอดีต คนไทยต้องไม่ลืม ว่าช่วงเวลาที่สองสีพี่น้องตระกูลชินเข้ามาบริหารประเทศชาติเกิดความแตกแยกเสียหายในทุกๆด้าน ยิ่งได้ยินเรื่องเศรษฐกิจ สองสีพี่น้องตระกูลชินทำให้ระบบการเงินการคลังของประเทศแทบจะล้มสลาย ถึงขนาดในยุคของนางสาวยิ่งลักษณ์ปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันกันในทุกระบบอันนี้จริงไหม โครงการรถคันแรกแท็บเล็ตเครื่องแรก และก็โครงการบ้านหลังแรกเนี่ย ทำให้รัฐต้องสูญเสียงบประมาณไปถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท แต่ท้ายที่สุดทั้งบ้านทั้งรถที่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ยัดเยียดให้กับประชาชนเนี่ยก็ต้องถูกยึด อันนี้จริงไหม วลีที่บอกว่าเอาอยู่พี่น้องในสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลนายกปูบริหารงานผิดพลาดจนทำให้ประชาชนเดือดร้อน สี่ ล้านครอบครัว คิดเป็นจำนวนคน สิบสาม ล้านสี่แสนคน มีบ้านเรือนเสียหายทั้งหลัง สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า หลัง เสียหายบางส่วน เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบสาม หลัง พื้นที่การเกษตรจมน้ำเสียหายไป สิบเอ็ด ล้านสองแสนไร่ เศรษฐกิจเสียหายคิดเป็นเงินถึง หนึ่งล้านสี่แสนล้านบาท มีคนตายไปทั้งหมด หกร้อยห้าสิบเจ็ด ศพ สูญหายอีก สาม คน อันนี้จริงไหม โครงการจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย ทำให้รัฐต้องสูญเสียงบประมาณไปถึง แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อันนี้จริงไหม และไอ้ที่เขาอภิปรายกันในสภาว่าญาติของตระกูลชินขายบ้านแถมพาสปอร์ตให้แก่กลุ่มทุนจีนสีเทาเนี่ย อันนี้จริงไหม ส่วนนายหญิงอุ้งอิงของคุณจะแลนสไลด์ได้หรือไม่เนี่ย ฉันเชื่อว่าคนไทยไม่ได้กินหญ้า รู้ดี รู้ซึ้ง แยกแยะถูกผิดได้ ไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูก โดยเฉพาะลูกหลานชาวครอบครัวธรรมะอิสระของฉัน ประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อนเสมอ ตามนี้นะจ๊ะ